พระพุทธเจ้าพระองค์จึงทรงแสดงไว้เบิดทุกแง่ทุกมุม เพื่อให้ชาวโลกผู้มีบุญ ได้รู้ถึงซึ่ง คุณของผู้มีคุณ คุณของผู้มีคุณ คือพ่อแม่ให้ชีวิตเฮามา คุณของพระมหากษัตริย์ปกครอง แผ่นดิน คุณของรัฐบาล พัฒนาประเทศชาติบ้านเมือง คุณของครูอาจารย์ แนะนำพร่ำสอนให้ลูกๆหลานๆได้รู้จัก กอไก่ขอไข่หรือเลขหนึ่งเลขสองเลขสามเป็นต้น